สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วิถีกะเทยแก่ Beauty ค่ะ น้ำหอมไปแล้วนะคะ กลับมาถึงวันนี้ก็จะมาถึง hair care อีกรอบนะจ๊ะ อ่ะ วันนี้เรามาพูดถึงสิ่งมหัศจรรย์ <laughs> อย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือผ้าเช็ดผม แต่เรียกผ้าเช็ดผมก็คงจะไม่ถูกนักนะคะ นี่คือ Aquis นะคะ อ่ะใครคุ้นกับ Aquis นะคะ ก็คงจะรู้ว่า Aquis มันเป็นผ้าที่ใช้สำหรับในการทำให้ผมแห้งเร็วขึ้นนะคะ หรือในความเป็นจริงมันก็เราควรจะใช้คำว่ามันแบบมันหมาดนะผมมันหมาดเร็วขึ้นนะคะ จากปกติที่เราจะต้องเป่าผมใช้ความร้อน ซึ่งมันจะไปทำลายเส้นผมอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะคะ มันก็จะอ่ะใช้วิธีการเอาผ้าเข้าไปห่อผมไว้เพื่อให้มันแบบมันเหมือนให้ตัวใยผ้ามันดูดซับนะคะ ความชื้นเข้าไปนะคะ มันก็จะทำให้ผมเนี่ยมันหมาดลง ในขณะเดียวกันมันก็กักเก็บความชุ่มชื้นของผมไว้อยู่นะคะ มันก็ทำให้ผมไม่แห้งนะคะ ไม่แตก ไม่เสีย ไม่ต้องใช้ความร้อน หรือไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆ เพื่อทำให้ผมมันแห้งเร็วขึ้นนะคะ รวมทั้งผมเนี่ยมันจะจัดทรงได้ง่ายขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ Aquis นะคะ เขาออกของใหม่นะคะ ก็ต้องลองเขานิดนึงนะคะ ขออนุญาตถอดแมสไว้นี้นะนะคะอ่ะต้องมาลองเขานิดนึงนะคะ ตัวใหม่ของเขานะคะ มาด้วยกันสองตัวนะคะ ตัวแรกก็คือ Aquis นะคะ Copper ตัวนี้นะคะอ่ะใครคุ้นกับ Aquis ก็จะรู้ว่า Aquis เนี่ยเขาจะมีตัวหลักๆอยู่สองตัวนะคะ ตัวหนึ่งจะเป็นรุ่นรุ่นหนาแบบสำหรับผมที่เป็นผมเส้นบางเส้นเล็ก แล้วก็ตัวหนึ่งจะเป็นแบบวอฟเฟิลแบบนี้สำหรับคนที่เป็นผมเส้นหนานะคะ อันนี้ผ้าใยของเขาเนี่ยมันชื่อว่า Aquitec นะคะ Aquitec มันจะเป็นเส้นใยพิเศษนะคะ โดยมากมันจะแบบเขาใช้ในวงการอุตสาหกรรม หรือว่าสำหรับการทอเสื้อผ้านักกีฬาอะไรประมาณนี้นะคะ หรือว่าทำผ้าล่มอ่ะ มันจะมีลักษณะคล้ายๆแบบนั้นนะคะ มันจะทำหน้าที่ในการแบบดูดซับความพวกแบบพวกเหงื่ออะไรเงี้ยได้ดี เขาก็เลยเอามาใช้กับอันนี้นะคะ อันนี้เป็นตัวแรก ซึ่งตัวเนี้ยมันจะมี copper อยู่ด้วยนะคะในนี้นะคะ ตัว copper เนี่ยมันจะทำหน้าที่เหมือน copper หรือว่าพวกสังกะสีอะไรพวกนี้นะคะ มันก็จะทำหน้าที่ในในการแบบว่าเหมือนแบบพวกดูดซับสิ่งสกปรกอะทำหน้าที่ได้แบบนั้นนะคะ อันนี้คือตัวแรกของเขานะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะมันจะเขียนเลยว่า same soft touch นะคะ นี่คือแบบโครงเส้นใยของเขาถ้าอยู่ตรงนี้ อ่ะอีกตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ฮิตมากนะคะ หลายคนจับจองเป็นเจ้าของไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือ Aquis นะคะทำร่วมกับ Alice แล้วก็ Olivia นะคะ เป็นผ้าเส้นใยแบบ Double Layer นะ มันจะเป็น Double Layer แบบนี้ เดียวแนวอ่ะ อันนี้คือชั้นที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นเหมือนลายการ์ตูนอันนี้ อันนี้ชั้นที่หนึ่ง ส่วนชั้นในนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เป็นเส้นใย Acrytex เหมือนกันนะคะ ใช้ได้ทั้งสองด้านนะคะ อ่ะ ด้านบนเนี่ยจะทำให้ผมเราเนี่ยค่ะ เหมือนแบบ เหมือนมันทำให้แบบเวลาเรานอนหลับอ่ะ อีความชื้นมันไม่ไปถูกพวกหมอนน่ะนะคะ ส่วนด้านในนะคะ ที่เป็นเส้นใย Acrytex เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ผมเนี่ยมันแบบ มันแห้งเร็วขึ้นสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปกติที่เราต้องใช้เวลานานๆนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้สามารถแบบห่อผมแล้วก็นอนไปได้เลยนะคะหมอนก็จะไม่เปียกค่ะ วิธีใช้ อ่ะ เดี๋ยวหลายคนงง วิธีใช้นะคะ ก็คือ สมมติอันนี้เป็นใช้ได้ทั้งแบบอย่างนี้นะ อ่ะ ด้านหน้านี่นะคะ อ่ะ สมมติอันนี้มันจะมีเป็นกระดุมอยู่ตรงนี้นะคะ สามารถไว้หลังศีรษะก็ได้หรือไว้ข้างหน้าก็ได้แล้วแต่เราเลยนะคะ จากนั้นเมื่อขึ้นไปบนผมแล้ว ฉันจะลองบนหัวให้ดูไหม ก็ได้นี่อย่างนี้ก็ได้นะคะ ทำอย่างนี้ก็ได้ บิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเป็นตะขอไว้ อ่ะ บิดกลับขึ้นไปนะคะ แล้วก็แบบนี้ก็ได้ อ่ะ นี่อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ สิบนาทีประมาณนี้นะคะ ผมมันก็จะหมาดขึ้นนะคะ หรือว่าจะกลับก็ได้ กลับด้านก็ได้นะคะ อย่างนี้ก็ได้ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเลย อย่างนี้ก็ได้ แล้วก็หมุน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 ด้านหลังนะคะ แล้วก็อย่าลืมเอาตะขอ แล้วก็ดึงกลับมาด้านหน้า มาติดกับอีกระดุมตัวนี้เหมือนเดิม แค่นี้เอง แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ทิ้งไว้ เนี่ยทำอย่างนี้ก็ได้ ทำได้ทั้งสองแบบ อย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะแบบดูยากนิดนึงเวลาสมมติว่าถ้าเราเผลอนอนลงไปนะคะ มันก็จะยากนิดนึง แต่อันทำแบบแรกมันง่ายกว่า นี่ถนัดทั้งสองแบบ ผมไปละ เสียทรงมาแล้วจ้ะ <laughs> นะคะ อ่ะ ก็ลองไปใช้กันดูได้นะคะ ทั้งสองรุ่นที่เป็นตัวใหม่นะจ๊ะ ลองใช้กันนะจ๊ะ ทั้งสองรุ่นนะคะ